ทักษิณสวนประยุทธ์ ผมกลับแน่
หลายคนที่เคยทำงานมาก่อน ว่าดีกว่าผมโน่นนี่ ไม่เป็นไรครับ ก็ เอากลับมาให้ได้กันแล้วกัน
ผมกลับแน่ ผมกลับแน่ ผมกลับแน่
จากกรณีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลจำนวน สิบเอ็ด คนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ชี้แจงกับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสจังหวัดน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยผู้นำฝ่ายค้านตอนหนึ่งว่า
นายกไม่ใช่คนที่รู้ทุกเรื่อง ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง ไม่ได้ฉลาดที่สุด นะ เหมือนบางคนที่ท่านบอกว่าฉลาดที่สุดนั่นแหละ ตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ถ้าท่านทำงานไม่เป็น ไม่รู้เรื่องตรงนี้ ท่านก็พูดแบบท่านพูดนั่นแหละ นะครับ ผมก็ทราบดีว่าท่านก็คงชื่นชมหลายคนที่เคยทำงานมาก่อน ว่าดีกว่าผมโน่นนี่ ไม่เป็นไรครับ ก็ เอากลับมาให้ได้กันแล้วกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ในวันเดียวกันครับ นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้เข้าร่วมสนทนาในรายการ Care Talk X Care Clubhouse ในหัวข้อโลกป่วนผู้นำเปลี่ยน ซึ่งก็ได้มีการกล่าวถึงกรณีที่ตนเองเนี่ยถูกกล่าวถึงในสภาด้วยครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
เดี๋ยวผมตอบก่อนนะว่าอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมอยู่ในหัวใจคุณประยุทธ์ตลอดเวลา เพราะแกคิดถึงผมตลอด เวลานักข่าวถามโดนอภิปรายในสภา เขาคนแรกที่เขานึกถึงคือผมนะ อ่าอันนี้ผมต้องขอโทษอาจารย์น้องนะ
อืม
ที่คุณประยุทธ์อาจจะคิดถึงผมบ่อยกันนะคิดถึงอาจารย์น้อง นะครับ ผมแต่ผมผมไม่ใช่ตุ๊ดนะครับ
อืม
ก็สรุปแล้วเนี่ย คือท่านเองก็ อาจจะ อึดอัด นะครับแหมทำไมว่ากูไม่เก่งทำไมคนอะไรคือจริงๆแล้วเนี่ยท่านไม่ต้องทำอะไรมากเลย ท่านตั้งหน้าตาทำงานเถอะแต่ว่าทำงานของท่านเนี่ยท่านต้องมี มีกลยุทธ์ มียุทธศาสตร์มากกว่านี้นี่ถึงแม้ว่าผมจะอยู่ต่างประเทศเนี่ย มีอะไรก็ปรึกษาผมได้นะผมก็รุ่นพี่คุณนะ ตอนจะเป็นตอนจะเป็นนายพลยังให้คนมาขอผมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืม อืม
ที่จะปรึกษาผมในฐานะเป็นรุ่นพี่เพื่อให้บ้านเมืองมันดี ผมไม่ได้มีปัญหาหรอก และไม่ต้องห่วงนะว่า
อืม
ไปตามกลับมาให้ได้สิ ผมกลับแน่ กลับแน่
โอ้ สันหลังวาบเลยเย็นขึ้นมาทันที
เออ
กลับแน่
อ่ะ
เหมือนบางคนที่ท่านบอกว่าฉลาดที่สุดนั่นแหละ ตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ผมอยู่ในหัวใจคุณประยุทธ์ตลอดเวลา ผมอยู่ในหัวใจคุณประยุทธ์ตลอดเวลา ผมอยู่ในหัวใจคุณประยุทธ์ตลอดเวลา
แล้วทุกคนล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างครับ กับคำตอบของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ที่ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ